ในมหนฺตรทุกกะมีทุกกะ14ประเภทคือ 1. สารัมมณทุกกะ 2. จิตตทุกกะ 3. เจตสิกะทุกกะ 4. จิตตสัมปยุตตทุกกะ 5. จิตตสังสัฏฐทุกกะ 6. จิตตสมุฏฐานะทุกกะ 7. จิตตสหภูทุกกะ 8. จิตตานุปริวัตติทุกกะ 9. จิตตสังสัฏฐสมุฏฐานะทุกกะ 10. จิตตสังสัฏฐสมุฏฐานะสหภูทุกกะ 11. จิตตสังสัฏฐสมุฏฐานานุปริวัตติทุกกะ 12. อัจฉติกะทุกกะ 13. อุปาทาทุกกะ 14. อุปาทินทุกกะ และบทที่มีองค์ธรรมเป็นนามปรมัตถ์อย่างเดียวมี8บทคือ 1. สารัมมนาธัมมา 2. จิตตาธัมมา 3. เจตสิกาธัมมา 4. จิตตสัมปยุตตาธัมมา 5. จิตตสังสัฏฐาธัมมา 6. จิตตสังสัฏฐสมุฏฐานาธัมมา 7. จิตตสังสัฏฐสมุฏฐานะสหภุโนธัมมา 8. จิตตสังสัฏฐสมุฏฐานานุปริวัตติโนธัมมา